วันนี้นะครับก็มาเจอเดวิดเบ็คแฮมนะครับนักบอลในดวงใจนะครับนี่อยู่กับน้องเบสก่อนเบ็คแฮมมานะครับก็ไม่รู้นั่งทำอะไรครับนั่งคุยเล่นกับน้องเบสประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนั่งแซวคนนู้นคนนี้ไปนะครับในงานดูนะครับนี่นะครับแอบถ่ายเบ็คแฮมนะครับจากมือถือน้องเบสนะครับตัวจริงต้องบอกว่าหล่อมากบนเวทีเนี่ยมีแบมมีเบ็คแฮมแล้วก็น้องไบร์ทวชิรวิทย์นะครับอยู่ข้างบนเวทีนะครับเบ็คแฮมพูดมาหนึ่งประโยคนะครับผมนี่ร้องไห้เลยไม่ได้ซึ้งนะครับฟังไม่รู้เรื่องนะครับนี่บนเวทีนะครับก็มีคณะโจหลุยนะครับมาโชว์ให้กับพี่เบ๊กดูนะครับระหว่างโจหลุยโชว์นะครับพี่เบ๊กก็โอ้โหตั้งใจมากดูเบสคำสิงห์นะครับแอบย่องไปขอลายเซ็นนะครับเป็นคนเดียวเลยนะครับที่กล้าขอลายเซ็นนะครับสุดยอดจริงนะครับภูมิใจในตัวน้องสาวนี่นะครับได้ลายเซ็นมาแล้วนะครับเตรียมเอาให้โบ๊ทนะครับ แล้วก็ดูครับผมก็เซลฟี่บนเวทีนะครับมีน้องมาร์ทกับน้องเหมยด้วยครับน้องเหมยครับโอ้ยพูดมั่วไปหมดแล้วตื่นเต้นนะครับดูแอบถ่ายเบ็คแฮมไกลๆนะครับแล้วก็เซลฟี่ด้วยกันโอ้ยดีใจมากน้ำตาไหลเลย love you เบ็คแฮม